สวัสดีครับอยู่กับช่อง MKK Mini Bike Rider กับผมช่างหมายนะครับคลิปนี้ ก็จะมารีวิวรถอีกนะครับก็ไม่ได้เจอกันนานเลยครับแล้วก็คิดถึง ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ FC ทุกคนนะครับทั้งที่อยู่ในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับช่วงนี้ก็ติดปัญหาหลายๆอย่างนะครับหลายคนอาจ จะถามว่าไม่เห็นช่างหมายลงคลิปนะครับ พอดีวันนี้ได้มีโอกาสจะไปส่งงานลูกค้านะครับก็มินิไบค์คันที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าคันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ได้บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ ทางที่จะไปบ้านลูกค้า นะครับก็เลยแวะรีวิวข้างทางนะครับมีกระท่อมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดกันใกล้ๆเลยนะครับว่ามีอะไรกับเจ้า มินิทีเล็กคันนี้ ครับก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น มินิ ทีเล็กนะครับ ก็เหมือนกับทรง ก่อนๆหน้านี้เลยนะครับ รายละเอียดก็จะไม่ แตกต่างกันมากนะครับ ก็เป็น ตามสไตล์ช่างหมายนะครับ ก็จะออกมาทรงนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูอะไรกันใกล้ๆนะครับว่าคันนี้มี อะไรบ้างนะครับ โครงมินิทีเล็กนะครับที่ช่างหมายทำก็จะเป็นล้อ10นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ล้อ10นิ้ว ครับดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ตัวนี้เครื่องก็จะเป็นเครื่องทัศวา X นะครับ 7.5 แรง ตัวนี้ขนาด cc 223 cc นะครับ ระบบสตาร์ทก็จะเป็นสตาร์ท 2 ระบบนะครับมีสตาร์ทแบบกุญแจแล้วก็มือดึงนะครับ ตัว ฝั่งนี้นะครับก็ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ครอบคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ พักเท้าหน้าหลังนะครับ โช้คหลังตัวนี้ใส่เป็น YSS ให้นะครับ โช้ค YSS โช้คหน้านะครับก็เป็นโช้คแต่งนะครับสีทอง เป็นกระบอกโช้คกึ่งนะครับตัวนี้ กึ่งจากโรงงานนะครับไม่ใช่กึ่งจากช่างหมายเนาะ ส่วน ดิสเบรกหน้าหลังนะครับก็ จะเป็นดิสเบรก ของมอเตอร์ไซค์แต่ว่ามันกึ่งลดขนาดนะครับให้มัน เหมาะสมกับ กระทะนะครับไม่ให้มันเล็กเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไปนะครับ เบรกหน้าหลัง ตอนนี้ลูกค้าก็จะ ทำเพิ่มก็จะเป็น rack ท้ายนะครับ rack ท้ายก็จะเป็นทรงเดิม เรื่องสีนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียว สีเขียวที่ช่างหมายทำอันนี้ก็จะเป็น สีเขียว candy นะครับ เป็นสี powder coat ทั้งคันเลยนะครับ ส่วน rack ท้ายก็จะเป็น สี powder coat เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเม็ดทราย ครับ ส่วนท่อนะครับ ท่อตัวนี้ก็จะเป็นท่อ Akrapovic นะครับ ท่อตัวนี้ช่างหมายแนะนำให้ลูกค้าเองนะครับ เพราะว่าลองมา 2-3 ยี่ห้อแล้วรู้สึกว่าท่อตัวนี้นะครับ มันถอดจุกออกมาแล้วรู้สึกเสียงมันค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดมาใส่กับเครื่องทาซาวะ X ตัวนี้นะครับ ท่อก็เป็นท่อ ลอดออกด้านข้างนะครับ ท่อออกข้างนะครับ ซึ่งความยาวท่อก็จะ
กว่า
ครับก็จะเมตรกว่าๆแล้วก็ ไล่ลงมาด้านข้างเครื่อง แล้วก็ลอดใต้เครื่องนะครับ มาออกด้านท้ายนะครับ ลักษณะนะครับรถช่างหมายก็จะประมาณนี้นะครับ โซ่เดี๋ยวเรามาดูโซ่นะครับ โซ่สเตอร์นะครับ สเตอร์ตัวนี้เป็น 40 ฟันนะครับ สเตอร์หลัง 40 ฟัน สเตอร์หน้า 10 ฟันนะครับ ใส่ โซ่เบอร์ 420 นะครับ แล้วก็ มีเพิ่ม ที่รองโซ่มาด้วยนะครับ รถ minibike นะครับ มันก็ไม่มีรายละเอียด อะไรที่มากมายนะครับ ก็ มีอุปกรณ์
กับตรงนี้
เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ประกับแฮนด์นะครับ ประกับแฮนด์ยี่ห้อ
โดมิโน
โดมิโนนะครับ อันนี้ก็ทดลองขี่แล้วครับ ทั้งทางตรงและ ทางฝุ่นนะครับ ก็ ทางตรงนี่ ก็ทำความเร็วได้ระดับหนึ่งนะครับ เมื่อ ที่ไปทดสอบก็ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ยังสามารถบิดขึ้นได้อีก แต่ว่า รถ minibike นะครับ ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชม ขี่เร็วนะครับ เอาไปขี่เล่นๆนะครับ ไม่ต้องไป ขี่ด้วยความเร็วนะครับ เพราะว่า ขี่เร็วก็อันตรายนะครับ เพราะรถ ไม่ได้ออกแบบคำนวณ โดยวิศวกรนะครับ อันนี้ก็ออกแบบโดยช่างธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวมาลองทดสอบการขับขี่ดูนะครับ ตัวนี้สตาร์ทกุญแจนะครับ ก่อนสตาร์ทกุญแจก็
ปิดกล้อง
ปิดตรงนี้มาด้านหลังนะครับ แล้วก็สตาร์ทกุญแจ มือก็บิดคันเร่งนิดหน่อยนะครับช่วย หลังจากติดแล้วนะครับก็